สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆ ตอนดึกๆ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอนะคะ มาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคย มีข่าวด่วนล่าสุด ด่วนๆ ตอนดึกๆ มาแจ้งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ คลิปนี้แนวทางนี้นะคะ เป็นในส่วนแนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ของเจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ งวดนี้สั่งมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กันนำแน่ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนำแน่นะคะ เป็นจังใด ใกล้ฮอดมื้อฮอดเว็นแล้ว มื้ออื่นแล้วจะเป็นมื้อตัดสินนะคะ คุณพ่อคุณแม่มักโตใด โตใดเป็นตาคือ หรือว่าฝันได้โตใดที่ดีที่เด็ดโตใดก็คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะ จอบซ่อมอ่านอยู่นะคะ สิแม่นโตเดียวกันบ่ เฮาสิรวยพร้อมกันบ่ซั้นนี่ในงวดมื้ออื่นนี่ <laughs> แล้วก็ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เว้าถึงเจ้ใหญ่นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 2 พฤษภาคม 67 นะคะ แนวทางของเจ้ใหญ่นี่เพิ่นก็ไปเข้าในส่วนเลข 3 โตเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าตัดเลนก็คือ ได้โชคได้หมานกันเลยทีเดียวนะคะ เซียนส่องก็เว้าอยู่บอกอยู่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านๆ มา ที่เพิ่นมาเปิดโตงวดที่ 2 เนาะ คุณพ่อคุณแม่ ที่ FC เริ่มตามก็คือ มันมาเข้านะคะ ในส่วนเลข 3 ตัวนะคะ แต่ว่าต้องตัดเลนนะคะ ที่เพิ่นฟันมาเม็ดเดียวหั่นละ อยู่ไสละบาดนี้เจ้ใหญ่ข่อยนะบาดนี้ อีกแล้วดิ ว่ามันเปิดไว้แล้วบาดนี้เจ้าของน่ะมันหลง คุณพ่อคุณแม่หลงพับกระดาษ เอานี่ นี่ โชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อยนะคะ เพื่อ FC หลายท่านหลายคนเพิ่นมาเบิ่งใหม่ มาติดตามใหม่นะคะ จะได้ฮู้ว่าแนวทางของเจ้ใหญ่นี่สิเป็นประมาณใดนะคะ แล้วโตใดเฮาควรสิจับตา จับตาจับจูดก็ว่าได้เนาะ งวดที่ผ่านมา 2 พฤษภาคม 67 นี่ มันมาเข้าตัวนี้นะคะ เป็นเลข 3 โตเม็ดเดียวที่เพิ่นฟันมานะคะ 714 นะคะ กะถ้าตัดเลนก็สิได้ 71 74 14 เนาะ กะเข้าที่ 7117 เนาะ คุณพ่อคุณแม่ กะเห็น FC หลายท่านหลายคนนะคะ ที่เพิ่นจับทางได้แล้วนะคะ กะได้โชคได้หมานนิดๆ น้อยๆ ว่าซั่น แม่บ่ได้หลาย เพราะว่ามันจ่ายน้อยว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังเนาะ ว่าแต่ได้ก็ดีแล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่ อ้าว บาดนี้ สำหรับงวดนี้นะคะ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ เจ้ใหญ่ก็ปล่อยแนวทางมาแล้วนะคะ สั่งมาแล้วนะคะ ว่าโตใดในงวดนี้ที่เพิ่นจะลงทุนกันนะคะ มีเลข 3 โต แล้วก็เลขจับคู่ 6 หางคือเก่านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งแนวทางเจ้ใหญ่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ พักเบรกโฆษณาแหน่จักหน่อยนะ <laughs> ขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะอ้าวนี่ สำหรับผู้ใดนะคะที่สนใจในความสวยความงามนะคะอยากหน้าสวยหน้าใสอยากงามนะคะต้อนรับการเป็นเศรษฐีในมื้ออื่นนี่คุณพ่อคุณแม่ การถือเลขถือหวยนี่พึ่งดวง แล้วแต่ดวงแต่วาสนานะคะแต่ว่าความสวยความงามบ่ต้องพึ่งดวงดิคุณพ่อคุณแม่แค่ติดต่อเซียนส่องมานี่ ทักมาตามเบอร์ที่ลงไว้ให้ 0940292674 โทรมาก็ได้ทักมาก็แฮงดีนะคะงามปึบโลดบ่ต้องได้ลุ้นเลยนะคะตัวนี้นะคะคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะแล้วก็ตอบโจทย์ที่คนที่เป็นฝ้าหนาๆนะคะฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สิวนะคะผิวบ่สม่ำเสมอแต่งหน้าบ่ติดนะคะ ทาแป้งแล้วเป็นโอกโลกเอกเลขนะคะซื้อรองพื้นมา 2-3 พันนะคะทาแล้วก็บ่งามว่าซั่นมันบ่เข้าหน้ามันเป็น เยิ้มไปเบิดนะคะแนะนำตัวนี้เลยนะคะทาแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ติดต่อมานะคะอย่าฝ่าวเสือเสี่ยงซองหลายอยากให้ลองนะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อย2กระปุกขึ้นไปรับรองเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอนนะคะผู้ใดเป็นฝ้าก็จะจางลงเนาะผู้ใดที่แต่งหน้าบ่ติดนี่กระปุกแรกเห็นผลเลยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ใดที่รูขุมขนกว้างนะคะ ผิวมันแน่นะคะหรือว่าผิวแพ้ง่ายนี่กระปุกแรกนะคะจะช่วยปรับ ผิวหนาเฮานะคะให้เข้ากับครีมเนาะและก็ปรับสมดุลเขาเอิ้นจังซี่นะคะผู้ใดหนามันก็จะมันน้อยลงรูขุมขนกว้างก็จะเล็กลงเอียงประมาณนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ติดต่อมานะคะเซียนส่องพร้อมส่งอยู่ตอนนี้แต่ว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะถ้าเบิดล็อตนี้แล้วอาจจะรออีกโดนเด้อคุณพ่อคุณแม่จังใดผู้ใดที่ใส่อยู่ก็ดีหรือยังบ่ใส่นะคะอยากตุนของกะติดต่อมาได้เลยนะคะโปรโมชั่นของเราตอนนี้ยังมีอยู่นะคะทักมาได้เลยนะคะ พอแล้ว <laughs> โฆษณาผ่านไป เข้าสู่กระบวนการนะคะแนวทางตัวเลขนะคะของเจ้ใหญ่กันต่อนะคะผู้ใดที่เบิ่งตอนนี้อยู่กับอย่าฝ่าวหายอย่าฝ่าวดาวเอ้ยมันใกล้สิออกแล้วเลขสิออกแล้วเลขสิออกแล้วข้าจะมาขายของอยู่นั่นว่าสั่น เลขมันออกมื้ออื่นพู้นนะพ่อใหญ่เจ้ากระไดอย่าฝ่าวเลยเถอะอันนี้เว้าดักไว้สำหรับผู้ใดที่สิมาคอมเมนต์เนาะคุณพ่อคุณแม่ ที่เซียนส่องมานำเสนอตอนค่ำตอนเย็นแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้มีเวลาดูได้มีเวลาเอาไปวิเคราะห์แล้วก็เผื่อใครอยากเสี่ยงฝันนะคะก็สิได้ไปเสี่ยงนะคะเพราะว่ามื้ออื่นมันจะตัดสินแล้วที่จริงมันบ่แม่นเวลาที่เซียนส่องต้องลงคลิปนะคะเวลาดึกๆดื่นๆจังซี่เนาะควรที่จะไปลงมื้ออื่นเช้าจังซี่นะแต่ว่าย่านคุณพ่อคุณแม่บ่ทันกันบางคนก็หาคลิปบ่เจอแน่นะคะก็เลย ทั้งตายืดตายางมาเว้าคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งตอนนี้ล่ะมันเป็นเวลาแล้วดิเป็นเวลาที่เซียนส่องต้องพักผ่อน ต้อง ดื่มน้ำเก๊กฮวยนะคะ เบิ่งซีรีส์เกาหลีแล้ว <laughs> แต่ว่าย่านคุณพ่อคุณแม่บ่ทันการก็เลยฟ้าวมาเว้าให้ฟังเนาะ อ่ะ มาเว้าหลายยายห่างนะคะ ยายมาโดนแล้ว ถืกด่าแล้วล่ะตอนนี้ บ่เป็นหยังนะ <laughs> ฮู้โตดีว่าสิถืกด่านะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆ กันนะคะ อยู่ไสล่ะตัวเลขนั่นนะ โอเคนะคะ เจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ เจ้ใหญ่สั่งออกเขียนถืกบ่นี่ งวด 16 พ.ค. 67 นะคะ สำหรับ 3 โตเม็ดเดียวนะคะ งวดนี้ที่เพิ่นฟันมาเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ใครจะจดจดตามได้เลยนะคะ 958 ค่ะ อันนี้คือ 3 โตเม็ดเดียวที่ฟันแขนๆ ฟันเน้นๆ เน้นนักนะคะ แต่งวดนี้เนาะ เจ้ใหญ่เพิ่นมีโตกันมาให้ก็คือ ใจหนึ่งนะคะ เพิ่นลงทุนอีกตัวหนึ่งแล้วบัดนี้ ถ้าบ่บอก FC กะหามันมาตัวนี้คือกันนะคะ เป็นตัวรองของเพิ่นนะคะ เรียกว่าตัวกันแล้วกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับเลข 3 ตัวนะคะ เพิ่นกันมาอีกหางหนึ่งก็คือ 962 ว่าซั่น FC ลองดูนะคะ ชอบหางไหนชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะ ส่วนเลขจับคู่นะคะ ชุดเน้นชุดเด่นของเพิ่นกะ 6 หางเหมือนเดิมนะคะ ก็มี 60 80 30 62 08 28 คือมีทั้ง 8008 เนาะ บาดที่นี่เป็นจังใดเนาะ มันคือสิมั่นใจแบบเลข 0880 บ่นอ หรือจังใดนอ กันอีกหนึ่งหางนะคะ กันพลาด คือเป็นโตที่เพิ่นคิดมักขึ้นมาเองค่ะนะ เพิ่นกันแน่จักหน่อย แต่ว่าแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะมักบ่มักเนาะ เพิ่นกันไปที่ 52 นะคะ เพิ่นติดไว้นิดนึงว่าซั่นสำหรับโตนี้นะคะ เป็นคือจังเสียดาย งวดเมื่อกี้เพิ่นมักแฮง ย่านมันหลอยหลังเอียงประมาณนี้นะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ลองเบิ่งนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องขอทำตัวเน้นสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่แคปไปพร้อมๆ กันนะคะ โอเคนะคะ มีโตที่เซียนส่องมักอยู่นะ คุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งเนาะ หามาอีกนะคะ งวดนี้เนาะ เอาทางนี้สะดอก ทางนี้เป็นเบอร์โทรตัวนี้ เอ้ย เซียนส่องนี่ก็ได้ นี่ นี่ <laughs> นี่เลยนะคะสำหรับแนวทางเจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ 3 ตัวเม็ดเดียวในงวดนี้ก็คือ 958 นะคะ ส่วนมีโตกันมานิดนึงนะคะ เพิ่นรักพี่เสียดายน้องนะคะสำหรับเลข 3 ตัวเนาะเพิ่นกันมาที่ 962 ค่ะ ส่วนเลขจับคู่นะคะที่เจ้ใหญ่จับมาให้ก็มี 60 80 30 62 08 28 ฝากกันนิดนึงนะคะ 1 หางนะคะ กันไปที่ 52 นะคะ ส่วนเลขจับคู่นี่ เจ้ใหญ่วงกลมมาให้เลยคุณพ่อคุณแม่เน้นหนักไปที่ 08ว่าสั่นอ้าวบาทนี่ลองพิจารณาเบิงเนาะสำหรับแนวทางของเจ้ใหญ่ในงวดนี้นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ ถ้าถึกอกถึกใจคุณพ่อคุณแม่ก็ใส่โลดนะคะ แต่ว่าถ้าจักจังได้จักสิแม่นว่าแม่นนะคะก็จอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ จอบซ่อมเบิงแคปหน้าจอไว้นะคะ ว่างวดนี้เพิ่นจะมาบ่นะคะถามมางวดหน้าเฮาค่อยเอาใหม่ก็ได้คุณพ่อคุณแม่ สลากเพิ่นออกทุกงวดทุกเดือนหั่นละเดือนละ2ครั้งพู้นน่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้แคปหน้าจอนะคะ โอเคนะคะจักโอเคจักมีไผแคปไปนะคะ แต่ว่าหนูต้องเอาลงแล้วนะคะ เพราะว่าหนูปวดแขน <laughs> โอเคนะคะสำหรับแนวทางนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ FC นะคะ ในช่องก็รอคอยกันเยอะพอสมควรนะคะสำหรับเจ้ใหญ่สั่งออกเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะถ้าถืออกถือใจก็ตามเพิ่นเนาะถ้าบ่ถือกะคือว่าหันหลักคุณพ่อคุณแม่ เก็บเป็นสถิตินะแคปหน้าจอไว้รุ่นไว้เบิ้งไว้ถ้าเช็คนะคะว่างวดนี้เพิ่นจะมาบอหรือสิเป็นจังใดสิมาโตใดสิมาในเลข3โตหรือมาเลขจับคู่บอในงวดนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องขอไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเวลามันหลายแล้วเดี๋ยว FC เจอเบื่อกันนะคะ เพราะว่ายังมีทีเด็ดอีกทีเด็ดหนึ่งที่รอคอยอยู่นะคะแรงนี้ยังเหลืออีกหนึ่งที่เด็ดคุณพ่อคุณแม่จังได้ฝากติดตามไว้นำนะคะ เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆที่เซียนส่องได้มาใหม่ๆมือนี่คือกันนะคะ เป็นแนวทางที่คุณพ่อคุณแม่รอคอยกันอยู่พอสมควรเนาะฝากติดตามไว้ด้วยคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ